นี้ก็เข้าสู่ด้านใน ของ King Power เช็คอินเรียบร้อยนะครับคณะเราตอนนี้มี4ท่าน
เป็นไงเอวเป็นไงบ้างใช้ได้
คณะเราออกเดินทางจาก ดอนเมืองครับเช้านี้
การรักษาความสะอาดภายในห้องโดยสาร พนักงานต้อนรับ
5,000 US dollars or other foreign currency.
มาถึงแล้วครับ หน่อยใบเวียดนามแล้วครับถึง นะครับวันนี้รถเรานะครับ มาถึงเรียบร้อยเชิญเลยครับ
เหนือของประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้พี่ทุกคนลงที่เวียดนามเห็นเป็นยังไงครับสัมผัสอากาศของเวียดนามเป็นยังไงครับ ร้อนแบบที่หา โดยบายอินเตอร์เนชั่นนะครับคือว่าพึ่งแยกออกคือว่า <laughs> ก็เลยเรียงแถวเลยนะครับคนละที่คนละที่นะครับ
เติมพลังก่อนครับ
บางมาร์เก็ตนะครับของเวียดนามนะครับ
ก็แวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ชม หัตถกรรมของ เมือง นะครับ น้องๆช่างฝีมือต่างๆที่แกะภาพต่างๆ ภาพปัก จากผ้าทอ เป็น หัตถกรรมต่างๆก็ซื้อขนมนะครับ ฝากทางบ้านเพื่อความอุ่นใจ สู่เมืองกวงนิงแล้วครับ เมืองมรดกโลกครับ กำลังจะไปที่บริเวณท่าเรือนะครับ เพื่อจะไปลงเรือ
โอเค เลยตั้งนานนะครับเลยตั้งนานอย่าง
ก็ไปลงเรือกันนะครับตอนนี้ นี่คือบริเวณท่าเรือ ที่ฮาลองเบย์ครับเป็นท่าเรือใหญ่นะครับรอเราอยู่ ก็ ยังรอกันอยู่เลยนี่
สองนี่ชัดเจน
เรือกำลังออกแล้วครับตอนนี้
หนึ่งสอง แมน
ก็เป็นเบอร์40นะครับ รหัสเราเป็น6089เลขดีครับ89ลงเรือครับลงเรือ
กุ้งก่อนตั้งไว้ก่อน
เรือแล้วหรือเปล่า
ก็ต้องเลือกแล้วถูกป่ะว่าจะไปยุโรปฝั่งไหน ว่าน่าจะยุโรปแต่มันต้องแตกไง
ออกเดินทางนะครับล่องชมบรรยากาศของอ่าวฮาลองนะครับตอนนี้ ไงพี่ลำแต่บอ
ลำหลายๆขอบคุณครับ Lịch có anh phải đấy. Cán đấy, anh phải có
นี่ก็เข้ามาในบริเวณ จุดไฮไลท์นะครับที่ล่องเข้าสู่บรรยากาศของอ่าว นะครับ ฮาลอง สวยงามมากเลยครับกับวิวทิวทัศน์บริเวณนี้
Ba hang gì? Ba hang thì phải
ไหน โอเคครับ
นี่ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ ครับ ไก่ชนกันนะครับไก่ชนกัน ตอนนี้ก็มาถึงจุดไฮไลท์โลโก้นะครับ สัญลักษณ์ของอ่าวฮาลอง นี่เรือทุกลำก็มุ่งมาหาไก่นะครับ มาเรียบร้อยครับจับ ท่าจับทิศทางให้เรียบร้อยนะครับ ใช่เลยท่านี้
มันลุกทำเลย เดี๋ยว
มาถึงที่บริเวณทางขึ้นถ้ำแล้วครับ คณะเราก็พร้อมที่จะขึ้นถ้ำแล้วครับ เชิญเลยครับเดินเลยครับเดินเลย เดินได้เลยเดินได้เลยครับ
เอาเปล่าไม่ลืมนะ
นี่ครับ
เล็กอ่ะเล็ก ลืมกระเป๋า
ก็เข้าถ้ำนะครับ ไปอีกหนึ่งยกครับ
ถือว่าหยาบคาย
นี่เราก็เข้ามาภายในบริเวณถ้ำแล้วครับ สว่างสวยครับตรงนี้ เห็นความงามของ หินงอกหินย้อยนะครับภายในบริเวณถ้ำ
ก่อนเอาภูเขานะครับผม อันที่สองคือว่าเต่านะครับเต่าพูดถึงอายุยืนยาวการศึกษาสูงนะครับเต่าตรงนี้นะครับเต่าเหินฟ้านะครับ เต่าเหินฟ้านะครับเต่าพูดถึงอายุยืนยาวนะครับการศึกษาสูงนะครับ อันนี้จะคือว่าตัวสิงโตนะ
ต้องลงไปข้างล่างอ่ะขึ้นไป
มองสีเหลืองนะจ๊ะ มังกรยังอาปากนะครับ
กำลังมองหัวมังกร
อันนี้ผมมังกรนะไม่ใช่สีเหลืองนะ
มอง
อย่ามองสีเหลืองนะของเราสีเขียวนะโอเคนะอย่ามองดำๆเด้อ
ยังไงเขาก็ชอบคนไทย คำสั่งลุงโฮนะครับบอกต้องรักเมืองไทย ก็เป็นหน่วยซิลนะครับที่เข้ามาในถ้ำเพื่อจะมาช่วยนะครับ
มาช่วยเด็กๆ
มาช่วยเด็กๆนะครับ
มีทหารเรือ
หน่วยซิลหน่วยซิล
หน่วยซิล
หัวหน้าซิลออกคนสุดท้าย
ก็เข้าสู่บริเวณห้องโถงใหญ่นะครับ ไงบ้างครับพี่เจอเด็กๆไหมครับ
เจอครับเด็กเท่านี้เลย
ตอนนี้ได้แค่มองครับ นะครับนมนะครับ จับไม่ถูกนะพี่จับไม่ถูกนะ อย่าจับคนข้างหลังนะ นี่ก็เป็นบริเวณปากถ้ำนะครับที่เรามองเข้ามาด้านในถ้ำกว้างโถงใหญ่งดงาม นี่กำลังจะเข้าสู่ ท่าเรือนะครับ เหงื่อแตกซก นะครับอากาศร้อนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักแล้ว
อันนี้ต้องให้
ก็ลุย ต้องมีหลักฐานด้วยนะมาถึงร้านอาหารของเราวันนี้นะครับตอนเย็น ที่ฮาลองเบย์บรรยากาศของร้าน เข้ามาสู่บรรยากาศของ ห้องมัสซาจนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มีคนมาบริการ เตรียมพร้อมครับวันนี้เข้าสู่ฮานอยครับฮานอย เราก็พร้อม เดินทางสู่ฮานอย
ที่ไหนซื้อของอะไรกูจะได้หรือเปล่า
หลังคาเป็นแผ่นดินนะครับ แล้วก็จะเป็นตึกสีเหลืองนะครับตึกเตี้ยตึกสูงตึกต่ำนะครับ เป็นเมืองฮอยอันจันดักเทเลยนะครับสร้างออกแบบเหมือนจันดักเทเลย สายเดียวแล้วก็มี
มึงจ่ายกูกับไอ้นี่เพราะไอ้เส้นจ่าย 108
เป็นกระเช้านะครับที่ นำคณะนะครับต่างๆจากบริเวณเกาะ นะครับ มาที่ สวนสนุกครับ
มันก็เจ๋งดีนะลองได้อยู่ที่นานแล้ว ไปบุญไปมุมนี้ ไม่ลอง หนึ่งแล้วมันจะไม่ช่วยเราความหายต่อครับผ่านหินน่ะ ผ่านต้องผ่านหินนะครับ ใช้ทางแล้วครับ
ยืนหันหลังยืนหันหลังโมในขอยืนหันหลัง
ที่นี่
อันนี้ก็ รับป้ายนะครับคณะเราเบอร์ 01
รอชมฟังก่อน
โอเค ผมว่าใช่ฮัลโหล
ผมพูดไทยชัดเลย
ใช่เลย
รู้เรื่อง
เป็นคนไทยจ้ะ
ไทยไหม
เป็นคนเวียดนามค่ะ
เอ้า
ขอรบกวนเวลาทุกท่านนิดนึงค่ะหนูจะได้แนะนำสินค้าได้ผลิตจากเส้นใยเยื่อไผ่ จากเส้นใยไม้ไผ่นะคะแล้วมี3ส่วนประกอบสำคัญขาวบางนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นส่วนค่ะ ทุกท่านซักโดยน้ำเปล่าเลยค่ะโดยไม่ต้องใส่แป๊บหรือว่าน้ำยาค่ะคือกลิ่นก็หมดน้ำมันก็ไม่มีนะคะทุกท่าน หนูนะคะบนมือหนูจะมีถุงเท้าดับกลิ่นด้วยเวลาทุกท่านคะเวลาเราใส่ถุงเท้ามันจะเกิดอาการเหงื่อออก
ใช้ต้องใช้เลย
เวลาเหงื่อออกก็จะ
ใช้เยอะมากเลยลองยา
ลองครับ
ไอ้มีตั้งหลายอันนะลอง
อันนี้มีเข็มขัด
พี่ยังเล่นมากนะคะ
เข็มขัดเหรอ
เข็มขัดรัดเอวเหรอรัดเอวรัด
นี่
เอาปลาลองก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าเราลดหน้าท้อง
อันนี้คงจะเจ็บหนักเลย
ต้องใช้เอวครับ
วิวขึ้นไง เข้าใจว่าวิวขึ้นหรือเปล่า เอา
ให้เอาเกงใน
ต้นคอหน่อย
เอาใส่
มีต้นคออีกไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เกงในด้วย
น้อง
ลองเกงในด้วย
น้องใส่เกงในให้เพื่อนด้วย น้องใส่เกงในเพื่อนนี่หน่อย
ไม่หรอกแต่ธรรมดามันจะอ่านไง
ซักกิน
เฮ้ยไม่ถ้าเกิดเขาเคยร้อง
ใส่แล้วถ่ายใส่แล้วถ่าย
นึกว่า
ดีมึงซื้อเนี่ยได้ทั้งผมเลยข้างล่าง
ด้วยนะคะอาจจะใช้งานได้8 ปีนะคะทุกท่าน
ไม่แล้วมันที่มันร้อนเพราะอะไร
และ แถมกางเกงด้วยตัวหนึ่งถูกบอกว่ากางเกงตัวนี้นะคะหนูขอแนะนำค่ะ เขาเรียกว่ากางเกงสู้ค่ะทุกท่าน
กางเกง
11 ตัวไม่ได้ มาด้วยกันไม่ได้ลองไม่ได้ลองด้วยกัน ไม่ได้ ไม่สู้เลยเนี่ย
ที่เวียดนามหนูนะคะเรียกว่า
อันนี้ก็มาที่ซูเปอร์นะครับเราก็มา เลือกสินค้า
นี่อะไรเหรอ
เราเป็นห่วงครอบครัวมากเลยครับซื้อทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะครับ
แต่ปีก่อนๆเนี่ยจริงๆถ้าเป็นเขียนโคตรสีนี้
เข้าสู่เขตฮานอยแล้วครับ
อาหารท้อง
ฮานอย
ฮานอยแล้วนะครับทุกคนมองสะพานด้วย
ตอนนี้เราเข้าสู่คือว่าเมืองหลวงฮานอยแล้วนะครับผมอันนี้อยู่ที่สะพานฝั่งทางซ้ายมือขวามือของเรานะครับอันนี้จะเป็นสะพานชื่อว่าสะพานทางลองนะครับ โดยออกแบบเหมือนของมังกรตัวมังกรนะครับพี่นะครับโดยคนออกสร้าง
ไม่เจอรอบแล้ว
อันนี้จะเป็นมังกรนะครับอันนี้เป็นถนนนะครับกระเบื้องนะครับผม อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับของเมืองฮานอยนะครับเป็นถนนกระเบื้องนะครับผม
นี่ก็มาถึงกรุงฮานอยนะครับ36สายถึงแล้ว ก็เดิน
ได้ลมดี เอา เขื่อนดังกล่าวนะครับก็ ล่องเรือจากที่แม่น้ำแดงนะครับอันนี้คือว่าแม่น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนสายอันนี้จะเป็นท่าเลสาบเลยเป็นสายของแม่น้ำแดงนะครับ
เป็นเต่านะครับ ตามตำนานเลยนะครับ
ครับอันนี้เรื่องเล่าใช่ไหม ก็ไม่ตัวจริงครับ
หัวบอลหัวบอล กูด้วย
เดี๋ยวต้องให้สว่าง
อันนี้มือเอามาบังเต่า
1 2 3ครับผมได้แล้ว
ก็เดินชมบรรยากาศของฮานอยนะครับ
หลงเพื่อจะลงนะเพื่อไปไม่ได้นะครับคือว่าจุดนัดคือว่า5:20 5 โมงนะครับ5 โมงเราจะเจอกันคือว่าอยู่ในหน้าหุ่นกระบอกน้ำ
อ๋อ5 โมง
สีฟ้านะครับ
อ๋อ
ซื้อเรียบร้อยแล้วครับซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซี่ผู้หญิงด้วยครับ ใช่ข้ามถนนกลางเมือง ครับ เรามาซื้อของกันนะครับแต่ไม่รู้ว่า ทำไมร้านต้องมาทางนี้ ตามไปดูครับเราก็ สักครู่จะไปดูหุ่นกระบอกน้ำกันนะครับ อันนี้หล่อ ที่ฮานอยนะครับเราก็เห็นคนมากมายมารอดูหุ่นกระบอกน้ำรอบต่อไปครับ บรรยากาศนะครับชมวัฒนธรรม
อันนี้มันจะถูกกว่ามันก็โอเคอยู่แล้ว
เย็นวันนี้นะครับเราก็มาทานกันที่ฮานอยนะครับ ครับผม เติมพลังสำหรับค่ำคืนนี้
คืนนี้ไม่นอนคืนนี้ไม่นอน
แน่นอน Happy Birthday ครับ ครับ เดี๋ยวนั่งก่อนการ ห้องอาหารเช้าของเราวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเช้านี้
สดชื่นสดชื่น
ได้นอนกันบ้างแล้วยัง ไงพี่
อ๋อสดชื่นครับวันนี้ครับ
ชาร์จแบตชาร์จแบต
มันอยากไปชาร์จเขาไม่ได้จะ
วันสุดท้ายแล้วจ้า เชิญใจหน่อย
เครื่องบิน โอ้โห มาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ ฮานอยนะครับ ไปดูบรรยากาศ
ลุงผมก็เสียชีวิตวันที่ 3 เดือน 9 ในปี 1904 1969 นะครับ อายุ 79 ปีนะครับ
การเรียนเนี่ยกูคืนหมดเลยนะ หมวกโลกเนี่ยเป็นอย่าง
ก็ไม่ได้คืนหรอกแล้วไงก็ตอนนี้ผมบรรยายพี่ไม่ฟังพี่ ฟังประโยค
ไม่รับตั้งแต่ต้นแล้ว
ปล่อยมาปุ๊บกูเลย
ออกหูซ้ายทะลุหูขวา
อาจารย์
รู้ลง
ไม่รับ นะ เดี๋ยวจะถามว่าลุงผมเป็นใครนะ ลุงโฮเป็นใคร
มาถึงที่บริเวณลาน ก็เข้าสู่พิพิธภัณฑ์นะครับด้านใน จะเข้าไปชมด้านในนะครับ
มองตาก็รู้ใจ
เข้ามาด้านใน มาถึงบริเวณที่เป็น นะครับรูปเคารพท่านโฮจิมินห์นะครับบริเวณ ก็ ด้านบนนะเราก็มาชมบรรยากาศ
ตามที่เอา ทำลงยาครับ แล้วอันนี้เป็นตู้ที่ทำงานของโฮสมัยก่อนที่จะนั่งแต่ไปเผาส่วนที่สต๊อกข้าวหรือว่าสต๊อกปืนของฝรั่งเศสอเมริกา
การพัฒนาของรองเท้าในช่วงสงครามนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นแฟชั่นของ เวียดนามไปแล้ว
ลืมไปขอจี้เนี่ยแตะที่หน้ามันก็เลยสว่าง
ไอ้นี่วัดตะวันแล้ว
ต้องแตะที่หน้าด้วยนะ
เลสาบตะวันตก
ครับแต่ก่อนเส้นทางเล็กๆนะครับจะมีเฟือนนะครับเฟือนกั้นแม่นกั้นหนามนะครับ
มาเดินไปเพื่อ
ร้านอาหารกลางวันของเรานะครับตอนนี้ ได้เวลาทานข้าว มาถึงห้องอาหารนะครับ ร้อนๆนี่นะครับหอยสดๆ ในโซนปิ้งย่างนะครับ ก็จะมีซี่โครงหมูมีปลา มีปิ้งย่างร้อนๆ บรรยากาศของห้องอาหารเซนที่นี่นะครับ ออกเดินทางสู่สนามบินนะครับตอนนี้
แล้วก็มอบให้โอกาสให้น้องหยกได้ดูแลพี่ๆเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เช็คอินนะครับแอร์เวียดนามเดินทางกลับสู่เมืองไทยนะครับ ครับ ครับ
แล้วมึงจะหอบได้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ยังมีเงินเหลือนะครับ
มันไม่เล่าใจนี่
มันไม่มันไม่ได้ลุ้น